นี่ ค่อยๆเดิน
มา
นี่ยกขาขึ้น โอเคระวัง
มายังมายังมา
มาเลยมาเลย เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวคุณทั้งสองคนนะครับค่อยๆยื่นมือมาจับกันนะครับ โอเค ครับ
มือคือสากแท้
มือใหญ่เป็นกอริลล่าเลยเว้ย
และตอนนี้นะครับ คนที่อยู่ข้างหน้า คือคนที่คุณทั้งสองคน กำลังตามหา เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดที่ปิดตา แล้วคุณทั้งสองคน ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ โอเค
เฮ้ย
โอ้ยคุณเอิร์ธ มายืนเกะกะทำไมคะเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
ลี่ไหนผู้ชายคนนั้นน่ะ
ผมต่างหากต้องถามพี่ว่าพี่มายืนขวางผมทำไม
นี่ยังเดี๋ยวบอกวิน ไอ้
ฮะ
นี่ฟังทั้งคู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเฝ้าเถียงกัน นี่ นี่ใช่จดหมาย
อะไร
ที่ผู้หญิงคนนั้นเขียนหาแกไหม อืม
ใช่
อืม แล้วนี่ใช่จดหมายที่ผู้ชายคนนั้นเขียนหาพี่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ใช่ลายมือของแกไหม
ใช่
แล้วนี่ ใช่ลายมือของพี่ไหม
ใช่
อืม อืม
ทำไมรักแรกของคนแรกเป็นเป็นคุณเอิร์ธนะคะ
โอ้ยผมต่างหากต้องถามพี่ทำไมต้องเป็นพี่ทำไมต้องเป็นพี่
โอ้ยอยากคิดว่าเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายอบอุ่นที่ไหนได้เป็นคุณแม่แอบแม่นี่เอง
แล้วพี่ไม่คิดว่าผมจะเฟลบ้างเหรอฮะในจดหมายเนี่ยโอ้ยทั้งน่ารักทั้งนิสัยดีทั้งอ่อนโยนตัวจริงเนี่ยโอ้ยทั้งหน้ายับทั้งหลงตัวเอง
ว้าย
โอ้ย
ไม่ไม่น่ารู้ความจริงเลยไม่น่าตามหาเลย ใครมาได้ฟังกระเทยสาว
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไป